มาครับ เรามาเริ่มทบทวนเตรียมสอบนิติกร ป.ป.ช. กันดีกว่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับคณะกรรมการป.ป.ช. ครับผม เริ่มมาที่ตัวเลขแรกเลยนะครับจำง่ายๆ แต่สำคัญมาก คณะกรรมการป.ป.ช. มีทั้งหมด 9 คนถ้วนครับ เรื่องวาระนี่ก็สำคัญนะครับ ตามมาตรา 18 เนี่ยเขากำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า 7 ปี แล้วที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ เป็นได้แค่วาระเดียวเท่านั้นนะครับ เหตุผลก็เพื่อให้การทำงานมันต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันก็ป้องกันการยึดติดกับตำแหน่งด้วยครับ โอเคครับ เพื่อให้เราตามทันกันง่าย ๆ นะครับ เนื้อหาทั้งหมดจะแบ่งเป็น 6 ส่วนหลักๆ ด้วยกัน เราจะไล่ไปทีละเรื่องเลยตั้งแต่ว่ากรรมการคือใครมีคุณสมบัติยังไง ไปจนถึงการพ้นจากตำแหน่งเลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย มาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆ ก่อนว่า บทบาทและหน้าที่หลักของกรรมการป.ป.ช. เนี่ย จริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่ ตามมาตรา 25 นะครับ หัวใจหลักของตำแหน่งนี้เลยก็คือการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตเที่ยงธรรม กล้าหาญแล้วก็ปราศจากอคติ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกันเลยครับ นั่นก็คือการป้องกันและปราบปรามการทุจริตให้ได้ผลนั่นเอง แล้วคนที่จะมาทำหน้าที่ที่สำคัญขนาดนี้ได้เนี่ย ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง กฎหมายเขาแบ่งไว้ชัดเจนเลยนะครับ เป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆเลย กลุ่มแรกเลยนะครับ คือคุณสมบัติทั่วไปตามมาตรา 10 อันนี้ก็เหมือนเป็นด่านแรกเลยนะ ที่จะคัดกรองเรื่องพื้นฐานที่สำคัญ อย่างสัญชาติ อายุ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือความซื่อสัตย์สุจริตที่ต้องเป็นที่ประจักษ์จริง ๆ ครับ ทีนี้มาดูกลุ่มที่ 2 กันบ้าง อันนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆเลย คือมาตรา 9 ที่กำหนดคุณสมบัติด้านประสบการณ์จาก 7 สายอาชีพเฉพาะทาง พูดง่ายๆ คือ เขาไม่ได้ต้องการแค่คนดี แต่ต้องการคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง ๆ เพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยมีความรู้ที่หลากหลาย มองปัญหาทุจริตได้รอบด้านนั่นเองครับ โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงคุณสมบัติที่ต้องมีไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้มาดูสิ่งที่ห้ามมีกันบ้าง ซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 11 ที่ห้ามเด็ดขาดเลย เพื่อให้มั่นใจในความเป็นกลางและความน่าเชื่อถือของกรรมการครับ ประเด็นที่เน้นย้ำสุดๆเลยนะครับก็คือเรื่องความเป็นกลางทางการเมือง สังเกตไหมครับว่ากฎหมายเขากำหนดสิ่งที่เรียกว่า cooling off period หรือก็คือระยะปลอดการเมืองไว้อย่างชัดเจนเลย คือ 10 ปี เพื่อให้แน่ใจว่าจะปลอดจากอิทธิพลทางการเมืองอย่างแท้จริง ก่อนที่จะเข้ารับการสรรหาครับ นอกจากเรื่องการเมืองแล้วเนี่ยก็ยังมีข้อห้ามด้านวิชาชีพด้วยนะครับ เพื่อป้องกันสิ่งที่เรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการไปถือหุ้นสื่อ การเป็นข้าราชการประจำหรือว่าการประกอบอาชีพอิสระอื่น ๆ ในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งอยู่ครับ เอาละครับ พอเราได้คนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนแล้ว ไม่มีลักษณะต้องห้ามใด ๆ แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเขาถูกเลือกเข้ามาได้ยังไง ใครเป็นคนเลือก มาดูกระบวนการสรรหากันต่อเลยครับ ต้องบอกเลยว่าเส้นทางกว่าจะมาเป็นกรรมการปปชเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ มันมีหลายขั้นตอนที่เข้มข้นมากๆ เริ่มตั้งแต่การตั้งคณะกรรมการสรรหาที่มาจากประมุขขององค์กรหลักๆ ของประเทศเลย แล้วก็ต้องผ่านการคัดเลือกที่ใช้เสียงสนับสนุนสูงมาก ก่อนจะไปจบที่การให้ความเห็นชอบของวุฒิสภาอีกทีหนึ่งครับ จุดที่ต้องจำให้แม่นๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้คือ เกณฑ์การลงคะแนนเสียงที่ตั้งไว้สูงมาก ด่านแรกจากคณะกรรมการสรรหาเนี่ยต้องได้ถึง 2 ใน 3 เลยนะครับ ถึงจะผ่านไปสู่ด่านที่ 2 คือการพิจารณาของวุฒิสภาที่ใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสวทั้งหมดที่มีอยู่ครับ พอได้รับแต่งตั้งเข้ามาทำงานแล้ว คราวนี้เรามาดูกันบ้างว่า การตัดสินใจเรื่องสำคัญต่างๆ ของเขาเนี่ยมีกระบวนการยังไงครับ เวลาจะประชุมกันแต่ละครั้งเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ามากี่คนก็ได้นะ กฎหมายกำหนดไว้เลยว่าต้องมีกรรมการมาอย่างน้อย 5 คนจากทั้งหมด 9 คน ถึงจะถือว่าครบองค์ประชุมตามกฎหมายได้ ซึ่งก็เป็นหลักประกันว่าการตัดสินใจต่างๆเนี่ยมันมาจากเสียงส่วนใหญ่ของคณะกรรมการจริง ๆ เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ ต้องแยกให้ออกนะ คือมาตรฐานการลงมติเนี่ยมันมี 2 แบบ ถ้าเป็นเรื่องทั่ว ๆ ไปก็จะใช้เสียงข้างมากของผู้ที่มาประชุม แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการชี้มูลความผิดผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง เกณฑ์จะเข้มขึ้นทันทีเลยครับ คือต้องได้เสียงอย่างน้อยกึ่งหนึ่งของกรรมการทั้งหมดที่มีอยู่ หรือก็คือ 5 เสียงขึ้นไปนั่นเองครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาทบทวนกันว่า กรรมการปปช จะพ้นจากตำแหน่งด้วยเหตุผลอะไรได้บ้าง ตามที่ระบุไว้ในมาตรา 19 ครับ การพ้นจากตำแหน่งเนี่ยก็มีได้หลายกรณีเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่กรณีปกติสุดๆเลย คืออยู่จนครบวาระ 7 ปี หรือกรณีที่เกิดขึ้นก่อนครบวาระก็มี เช่น การเสียชีวิต การลาออก หรือว่าการขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามขึ้นมาในภายหลังครับ และมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับในเรื่องนี้ คือคนที่มีอำนาจชี้ขาดว่ากรรมการคนไหนขาดคุณสมบัติหรือไม่ ก็คือคณะกรรมการสรรหาชุดเดิมที่เลือกเข้ามานั่นแหละครับ แล้วคำวินิจฉัยของกรรมการสรรหาก็ให้ถือว่าเป็นที่สุดเลย ทั้งหมดที่เราทบทวนกันมานี่นะครับ มันก็คือกรอบของกฎหมายที่เราต้องทำความเข้าใจเพื่อเตรียมตัวสอบกันเนอะ แต่มันก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้คิดต่อเหมือนกันว่าไอ้โครงสร้างทั้งหมดที่ออกแบบมาอย่างรัดกุมเข้มงวดขนาดนี้เนี่ย ในทางปฏิบัติแล้วมันเพียงพอที่จะรับประกันความเป็นอิสระและประสิทธิภาพในการต่อสู้กับการทุจริตได้จริง ๆ หรือเปล่า